ตนตรัยนะครับในโอกาสนี้ ขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมทั้งสองนะครับ เอาขันเข้ามานะครับเมื่อขันสุมาขันสามขันศีล คณะกรรมการพี่น้องคณะสถาบันเฮา ตอนนี้ประธานได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านประนมมือขึ้นนะครับ หลังจากที่ประธานทั้งสองได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นการจุดเทียนมงคลนวะ อรคุณเก้าเล่ม นะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับขอเจริญพรเรียนเชิญ พ่อหลวงมรกตอมรดิตนะครับพ่อหลวงบ้านปลาหมูที่สอง ท่านที่สองนะครับเจริญพรเรียนเชิญท่านสทพงเดชกองอินนะครับ โอกาสนี้ก็ขอเจริญพรเลยนะครับเพื่อความ สะดวกรวดเร็วนะครับต่อการต่อเหตุการณ์บ้านเมือง ท่านที่สามเจริญพรเรียนเชิญท่านสทสว่างพรหมจักร ท่านที่สี่ขอเจริญพรเรียนเชิญ อาจารย์นพพรอารีนะครับท่านที่ห้า ขอเจริญพรเรียนเชิญอาจารย์จรจิตป้อมเผือก ท่านที่หกขอเจริญพรเรียนเชิญ คุณโยมนิรยาวงเอ้ย ท่านที่เจ็ดเจริญพรเรียนเชิญนางสาว พันนีบุญเป็น ท่านที่แปดเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมจักริดปัญโย และท่านที่เก้าเจริญพรนางสาวทองปีนศรีบุญมี นะครับทั้งเก้าท่านได้เป็นตัวแทนของพี่น้อง คณะสัตยา วัดป่าลานเฮา ได้จุดเทียนมงคลนวหรคุณเก้าเล่ม เมื่อศรัทธาญาติโยมทั้งเก้าท่าน ได้จุดอธิษฐานจิตจุดเทียนมงคลทั้งเก้าเรียบร้อยแล้ว พ่ออาจารย์มัคคนายกจะได้นำศรัทธาสาธุชน พุทธบริษัทเฮาทุกท่าน ได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย สมาทานเบญจศีล หลังจากนั้น พระสงฆ์มหาเถระครูบาอาจารย์เจ้า ทั้งหมดที่ได้โปรดเมตตามาในวันนี้จะได้เจริญพุทธมนต์ อบรมสมโภชเสกซ้อมย้อมยศ อย่างน้ำอบน้ำหอมน้ำขมิ้นส้มป่อย วัตถุ ถาวรวัตถุในวัดในวาเพื่อให้เกิดเป็นสิริพิพัฒนมงคล สืบต่อไป โดยเมตตาธรรมของครูบาเจ้าวัดบ้านเกาะ เป็นประธานสงฆ์ในการนำพระสงฆ์ ทั้งหมดทั้งมวล พร้อมใจ เจริญพุทธมนต์ในวันนี้ นะ นะ นะต้องก่อนผมได้ยิน